ไปฉี่ฉี่นะ
เกือบแล้วมึง
โอ้ย
หนูวิ่งพุ่งตัว
ขอโทษด้วยนะครับ
ใครอยากได้ยินเสียงดังกว่านี้กดตะกร้าก่อน
กดตะกร้าก่อนนะก็ได้เสียงดังหน่อย
ก็ให้เขากินก่อน
หนูจะเงียบปากแล้วนะหนูจะ
เขาบอกว่าโอ้ชัดเจนเลยค่ะ
ดังมาก
ดีนะไอ้เหี้ยกูไม่ได้พูดอะไรอ่ะ
นี่หนูจะเงียบปากนะหนูจะให้ลุงขายวิตซีนะ
กำลังจะหยิบพอดี
วิตามินซีไลโปจากราคาปกติ690เหลือ249 บาท วิตามินซีไลโป
วิตามินซีไลโป
จากปกติ690
690
ตอนนี้เหลือ249 บาท
ตอนนี้เหลือ294
ได้ยินเฉีย
บาท
แพงกว่าเดิม
49 บาทโอ้พูดผิดบ่อยหัวเราะใหญ่เลย
ปกติ250 บาทตอนนี้เหลือเพียงแค่294 บาท
กดได้เลยกดได้เลย
คุณเจ้าคุณลุง อะไรนะ ตดไปแล้วเมื่อวานวันนี้ไม่ตดเขาไม่ตดพร่ำเพรื่อ
ไม่เก็บเสียงดีไม่เก็บเสียงดี
ใช่ แต่ดีนะพี่ยังไม่ได้กินนะเข้าไปนะอะไรนะ ไอเนี่ยเมื่อวานผมกินไปดีเลยเดี๋ยวมาสักครู่ อะไรนะ
กัมมี่
กัมมี่มากัมมี่ส่งมาเลยจ้า
แก้แห้ง
เดี๋ยวเราต้องทำงานแล้วเราเติมน้ำหน่อย
แก้แห้งแก้แก่
แก้แก่ด้วย ต้องให้ลุงแดกแก้แก่เนี่ย
กัมมี่เหรอเฮ้ยโอ้โหน่าจะดีมากเลยผมเป็นคนชอบกินกัมมี่มากนะ
กัมมี่ DHC ไปญี่ปุ่นก็ต้อง
มี
ต้อง
ทำอะไรสักอย่าง
มิลาลีเพลงนิดนึงเนี่ย
ได้ มีน้องๆนี่น้องๆกินข่าวจั๊วอุ้ย
ทำอะไรลูกมาเลย
ไม่ได้กินแล้วสว่างมาก
สว่าง
ไหนหนูมายืนใกล้ๆพี่ที่ลูกมันสว่างแค่ไหน
เนี่ยค่ะ
อย่างนั้น เนี่ยพี่ไว้ทุกเห็นไหมพี่ใส่เสื้อดำ
มาลอง
ลุงแก้แก่ก็บอก
ลุงเคี้ยวได้ไหม
เอาลอง
ลุงเคี้ยวได้ไหม
น้อง
เคี้ยวมากพี่
ไหวไหมลุง
เยี่ยม
เยี่ยมดูปันนี้ครบเปล่า
รู้สึกยังไงลุง
มันนุ่ม
นุ่ม
มีกลิ่นหอม
โอเค
หวานนุ่มแน่
ให้หนูนั่งนี้สิ
เฮ้ย
ให้หนูนั่งอ่ะ
นุ่ม
พี่หนูมาอยู่ข้างหนูเนี่ย
ขายไปเป็นหมื่นแล้ว
นั่งฝั่งนี้ลูกอย่างนั้น
ขายไปเป็นหมื่นแล้ว
ไม่ใช่ที่ไลฟ์กู
เอาวันนี้เอา1,000
1,000เลยเหรอเอา100ก่อนดีกว่า
พ่อดูราคาก่อน ปกติซองละ298ทุกคนรู้ ทุกคนรู้ดี Besterol XDHC Collagen Gummy
อร่อยนะ
Besterol
เนี่ย
DHC
This
Besterol
Besterol
X
DHC
ใช่
อันนี้ดังมากเลย
ดังมากสาวๆกินแต่ว่าหนุ่มๆก็กินได้อันนี้ตัวนี้สำหรับแบบเวลาที่
แกง
ตื่นมาไม่ไหวแล้ว2 เม็ด ฟื้นเลย ตัวกูต้าตัวนี้
เมื่อเช้ากูแดกมาหลับต่อเลย
เอาละ
ลุงอันนี้มันตื่นมามันเวลาเรากินวิตามินนี้ใช่ไหม ตอนเช้าตื่นมากินนี่
กินนี่
มันจะ
ร่างกายมันจะ
สดใสเลย
กระจ่างกระจ่างเลย
ยิ่งดี กินเยอะคือยิ่งดีไม่ได้มีแบบไม่ได้
อันนี้คือได้
เอามันเปลือง
เท่าไหร่
เซ็ต2 ซองปกติ555แต่ไลฟ์พี่เป๊ก ลดเหลือ390
โอ้
ใช่ไหม
ไหนหนูชูสูงหน่อยลูก
ตะกร้าไหมยัง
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 2 ซอง555
ก็พี่เป๊กขอ390
เมื่อวานนั้น
ใช่
ไม่ในนี้มัน2 ซอง 5อยู่ฮะ
มาแล้วมาแล้ว375
375
มาแล้ว
375
375
390 390อ่ะ
แต่บางคนกดได้375นะ
โอ้โห
2 ซอง375ก็ตกซองไม่ถึง
ถ้า375ก็กดไปหลายๆซองเลย
ใช่
เลือกสีได้ไหม
เลือกสีได้ก็คือตัวนี้วิตามินซีนะครับตัวนี้วิตามินซีตัวนี้แบบไม่มีน้ำตาลเป็นรสองุ่นเคียวโฮส่วนตัวนี้เป็นคอลลาเจนตัวนี้ขายดีที่สุดและตัวนี้สำหรับแบบสายดื่มนะกูต้าสายกระจ่างตัวนี้เรื่องผิวนะตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะครับตัวคอลลาเจนรสสตรอเบอรี่เหลือ390 บาทนะ
2 ซอง
2 ซอง390
1 ซองมีกี่
1 ซอง40 กัมมี่ กินได้20 วัน
ไว้วันเดียวหมด
วันเดียวหมด
ใช่ไหม
ถ้าตั้งอย่างเงี้ยวันเดียวหมด
ตั้งอย่างเงี้ยวันเดียวหมด
หมดวันเดียวหมดจริงๆ
ใช่ไหมลุง
หมด
ฟันหมดใช่ไหมลุงฟันหมด
ไม่จำกัดเพราะว่าเวลาที่เรากินพวกกัมมี่พวกเนี้ยมันก็จะขับออกไป
ลุงโชกใหญ่เลยโชกใหญ่เลย
ลุงลองอันนี้ยังอันนี้รส white peach
ชมพูดีมากอร่อยด้วย
อร่อย
เฮ้ยแต่พี่ชอบองุ่นนะ
องุ่นเคียวโฮ วางไม่ตรงเลย วางไม่ตรง
อันนี้
วางไม่ตรงวางไม่ตรง
จะหวานมันหน่อย
อันนั้นหวานไปหน่อย อ๋อ แต่ไม่มีน้ำตาลนะลุงอันนี้
อืม
ไม่เติมน้ำตาลลองอันนี้ดีกว่า ขออนุญาตหยิบให้ลุง
กลูต้าซีมีคอลลาเจน
ลุง
พี่หนูขอบ้างสิเกียวโฮอ่ะตอนนั้น
เกียวโฮ
องุ่นอ่ะ
อ่ะ
อืม
เขามีคนถามว่าชมพูกับม่วงต่างกันยังไง
ชมพูเป็นรส original นะครับเป็นรสสตรอเบอรี่ส่วน
แต่องุ่นเนี่ยหอมนะองุ่นหอม
เป็น รสองุ่นเคียวโฮเป็น no sugar แบบไม่มีน้ำตาลสำหรับใครที่แบบกลัวอ้วนแต่
แต่ไม่ค่อยหวาน
ความหวานต่างๆ เนี่ยมาจากน้ำสตรอเบอรี่แท้100%ไม่ได้เติมน้ำตาลอะไร
จริงเหรอ
ช่วยเรื่องอะไรคะ
ชมพูช่วยเรื่อง
เขาเพิ่งพูดจบไปเนี่ยชิบหาย
ผิว ผมเล็บ
มึงไปไหนมาเนี่ยน้อง
ชมพูผิวผมเล็บ
อืม
สีอะไรนะเขาเรียกว่าสีอะไร
สีส้ม
สีส้มก็ช่วยเรื่องหลอดไฟ
นี่หลอดไฟ
แบบนี้
โอ้โหสว่างวาบเลย
ช่วยเรื่องหลอดไฟ
โอ้โห
ใจเย็นพ่อใจเย็น
อืม
แล้วก็ตัวนี้วิตามินซีก็รู้อยู่แล้วนะครับ ส่วนสีม่วงเนี่ยก็คือเป็นผิวผมเล็บเหมือนกันเนาะโอเคแล้วก็มีอีกตะกร้าหนึ่งก็คือ รวมทุกรสชาติเลย4ซอง
อืม
999
ว้าว
แถมอีก1ซอง
เอ๊ะบวกกัน
เนี่ยแล้วมีอะไรเนี่ย
390ไอ้เหี้ยนี่โกงประชาชนนะเนี่ยสี่ละ
ทำไมสี่ซอง
ไม่ได้โกง จาก11
เห็นไหม
1199ลดเหลือ
ไม่ได้งั้นมึงซื้อทีละสองก็ได้390
ซื้อ2 2มันก็จะได้
สาม
คนละสามต้องซื้อรถเดียวไงพ่อ
มัน6 ซอง
ไอ้ที่หมายมัน780อยู่ไหนนะ
อันไหนพ่อบวก
ก็390 390ไง
390 390มันได้รถเดียว
ต้องค้าไม่ได้เหรอ
ค้าไม่ได้
โอ้
ก็ต้องเป็นวิตามินซี2ซอง
อ๋อ
ไม่ใช่มัน3แถม3
ไม่ตอนเนี้ยลุงยังเคี้ยวไม่เสร็จเลยนะ
คนขวัญน้อยอ่ะคนขวัญน้อย
ฝืนนะไม่ไหวจะฝืนนะจริงจริงไม่ไหว
ไม่ไหวขายได้ลงอ่ะ
ไม่ไหวอย่าฝืนเลยจริง
มันอร่อยอ่ะ
ฝืนไปมันจะลำบากนะลุง
มันอร่อยมันอร่อย
มันอร่อย
โชกตามโชกตาม
ครับ
ไม่ขอลูก
ไม่เราไม่แบบว่าอันเนี้ยเขาเรียกอะไรเงี้ย
ไม่แต่ลุงมีความพยายามมากผมเห็นลุงแบบไปเรื่อยๆนะลุงไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
เราก็บิดบิดซ้ายบิดขวา
โอเค นะครับ2ซองจาก55เหลือ390นะตะกร้าฮอตแล้ว คนหยิบกันเยอะนะพ่อคนหยิบกันเยอะแต่ไม่รู้จ่ายเงินหรือเปล่า
อืม
พ่อบอกให้จ่ายเงินหน่อย
ที่เหลือเป็นวิตซีวิตามินซี
เอ้ย
อ๋อ
อยากกินกินกินเดี๋ยว
ทุกอันจะมีสารสกัด
มันเป็นกลูต้าเป็นคอลลาเจนแล้วก็เป็นวิตซีมันต่างกัน
ลงและแก้วน้ำของเขา
อันนั้น
ใช่เป็นลูกใช่ไหมซีนะ
มีอะไรบ้างพี่อันดู
มีวิตซีมีกลูต้าแล้วก็มีคอลลาเจนอีกสองอันกลางมันเหมือนกันแต่คนละรสชาติ
เขาบอกว่าถ้าซื้อเป็นคอลลาเจนได้คู่กับชมพูไหมคะ
ไม่ได้ ได้อย่างเดียวก็คือ สิ่งนี้ ม่วงก็ม่วง2ซอง390บังคับ ไม่เหมือนบะหมี่มาเฟียไงบะหมี่มาเฟียแบบค้ารถอย่างรถละ1ซองได้
มัน
ถ้าอยากทานรสให้กดตะกร้าใหญ่นะคะ
อยากได้ทุกรสชาติกดตะกร้าใหญ่นะครับ999ขึ้นยัง999
ตอนนี้เขาพูดไปเรื่อย
เรื่องโปร3แถม3
เอา6ซองเหรอ
ใช่
เอามาผิดโปรเหรอเนี่ย
แล้วพี่แล้วหนูบอกพี่อยู่ว่ามัน3แถม3 1 1 1 9พี่ก็ยังคละไม่ได้คละไม่ได้อยู่นั่นแหละ
นี่พี่ไอ้นี่3แถม3นี่
มี จูนเมื่อกี้
ว่าพี่ต้องเพิ่มอีกรถอีกอันหนึ่ง
ลุงจัดการนี่ลุงจัดการนี่
จัดการแล้วกำหมับไม่ดี
ขอกระดานหน่อยขอกระดานหน่อยพี่จำไม่ได้ไหนอ๋อ โอเคโอเค1199 2ซอง555แต่2ซอง ค้ารถไม่ได้
ครับ
นะครับ
หมดยังลุง
แล้ว3แถม3บางคน
หมดยังครับยังครับ
19 บาท
ครับ
1,019 บาทเองเหรอ
มีเมื่อกี้
มีบางคนได้1,019
1,019 บาท
อันนี้ก็บอกอยู่พี่มัน3แถม3 3แถม3ไม่4ซอง4ซอง
บอกโปรผิดถูกแล้ว
ได้
เป็นไงเป็นไง ได้ไหมได้สิ
กี่บ้านกี่บ้าน
คือคนเขารู้จัก
ได้ไป5ซอง
ไม่เกินกว่านั้น
เกินกว่านั้นอีห่า10
390นะครับ390รีบหยิบนะรีบหยิบนะราคาเฉพาะไลฟ์เท่านั้นนะครับ390 บาท2ซองคอลลาเจน2ซองนะครับกลูต้า2ซองวิตามินซี2ซองหรือเลือกเป็นคอลลาเจนที่เป็นรสองุ่นเคียวโฮแบบไม่มีน้ำตาลก็คือตัวม่วงนี่นะครับ
ใส่ตะกร้าแล้วจ่ายเงินด้วยนะคะ
ครับผม
ใส่ตะกร้าแล้วกด confirm
บอช่วยขายหน่อย
เอาขึ้น hot แล้วตะกร้า hot ละ
กี่เม็ดครับ กี่เม็ดก็ได้
เรื่องของมึงเลย คือ
กินเยอะดีแต่ถ้ากินเยอะมันเปลือง ก็แนะนำให้กินวันละ2 เม็ด
มันเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าเกิดอยู่ใกล้มือ
ใช่เพราะมันอร่อย
ไม่คือต้องบอกว่าการที่เรากินอันนี้หลักการนิดนึงนะทุกคนฟังนะ
ไม่ฟัง
เวลาที่ หลักการนิดนึงนะฟังนะ
โหดมาก
เวลาที่เราเนี่ยกินอาหารเสริมมันเป็นแบบเม็ดใช่ไหมเราก็จะไม่อยากกินแล้วมันจะกินได้ไม่ต่อเนื่องการที่เราจะกินได้ต่อเนื่องเนี่ยมันจะต้องอร่อยด้วยนะครับตอบโจทย์ก็คือกินง่ายไม่ต้องชงไม่ต้องกินน้ำตาม Natural X DHC Collagen Gummy แล้วคุณทำไมถึงยังไม่ซื้อกันครับ
ซื้อหน่อย
รสชาติมันกินง่ายนะทุกคน
เสียงดังหรือเปล่าไม่รู้
รสชาติกินง่ายมาก มันไม่ติดปลาย
โอ้โห
หวานทานได้
แอน
ครับ
สว่าง
เป็นเบาหวานก็แนะนำเป็นรส no sugar นะครับ
ผมไม่ย้ายไปไหน
แนะนำเป็นสีม่วงนะครับถ้าเกิดคนที่เป็นเบาหวานนะเติมคอลลาเจนตัวนี้เลยนะครับ ดังค่ะ ดังคือสินค้าดังหรือเสียงผมดัง
บ้าลุงกินไปหมดแก้วแล้ว
ไปไหนหมดแล้วอ่ะ
เหล้าอย่างเดียว
จริง
ๆอ่ะลองอันนี้อ่ะพี่แมนอันนี้ต่อ
บอกลุงกินหมดแก้วลุงเพิ่งไปกินอันเดียว
ไม่ ลุงเคี้ยวตั้งแต่ขึ้นไลฟ์อ่ะเคี้ยวแต่ขึ้นไลฟ์
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อย
อันนี้เป็นกูต้า
ตัวนี้กูต้าไวท์พีช
เป็นกูต้าไวท์พีชอร่อย
อร่อยมาก
ผู้ชายชอบอันเนี้ย กินแล้วก็แบบ
มันมีกลิ่น
จะได้แบบ
ใช่ปะ
ผิวแบบขออาวอ
กินมันหอม
ผิวแบบขออาวอขออาวอ
โปรใหญ่โปรใหญ่
โปรใหญ่3 ซองแถม3 ซอง
ครับ
นะครับ3 ซองแถม3 ซอง1199 1199นะ3 ซอง
ไม่ไหวแล้ว
3 ซอง
ลุงหนาว
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ลุงพัก
ไม่ไหวลุงพักก่อนลุงพักก่อน
ลุงพักก่อนนะหนาว
โอเคโอเค
เห็นไหมซุปเปอร์สตาร์
คอลลาเจนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจาก DHC นะ
มัน
ยังไม่ได้วิดพื้นเลยวันนี้
ของลุง
โอเค
ไม่หรอกลุง
อ่ะ
อย่าแซวลุง
อย่าแซวลุง390 บาทเท่านั้นนะครับ390 บาทเท่านั้น
2 ซอง390จ้ะ
มีพูดบ้าง
เอามาเลยลูกอ่ะ
ให้แบบว่าน้องแรปให้ฟัง
เฮ้ยจริงเหรอหนูแรปเป็นเหรอลูก
ฟังมา น้องแรปให้ฟังมาขายกัมมี่
มีโปรพิเศษอยู่นะคะจริงๆมันคือ2 ซอง555 บาทแต่ว่าในรายนี้ได้แค่ประมาณ300กว่าบาทนะคะแต่ละเครื่องอาจจะได้ไม่เท่ากันนะคะลองกดดูก่อนได้เลยแล้วก็เป็นรสชาติเดียวกันนะคะแต่ว่าโปรใหญ่จะคุ้มกว่า3แถม3เพิ่งมาเปิดที่ไลฟ์ที่เป็กเลย
3 แถม 3
ใช่เพิ่งมาเปิดไลฟ์นี้ค่ะปกติจะเป็น4 แถม
3 แถม 3บางคนได้1,019 บาทด้วย
จริงเหรอพี่เห็นที่ไหน แต่ว่ามันลดไงรอบนี้มันเยอะกว่ารอบที่แล้วนะคะนี่ได้แค่1,019 บาท
พี่เห็นไหมพี่เห็นไหม1,019 บาท
ใกล้ๆสิลูกจะได้ชัด
ๆ
อันนี้อร่อยรสชาตินี้อร่อยกูต้าใช่ไหม
อร่อยจริง
อันนี้อร่อย
ผู้ชายฝั่ง
นี่อันนี้การที่หนูกินใช่ไหมที่หนูบอก น้องกินอันนี้ ชูถุงหน่อยหนูกินอันไหนลูก
ตัวนี้ค่ะ
กูต้าตัวนี้เนาะอร่อยมาก
หนูกินเฉพาะอันนี้หรือหนูกินทุกตัว
หนูชอบตัวนี้สุดกินนี้บ่อยสุด
ถึงว่าหนูสว่างเลยลูกสว่างมาก
ผมเป็นใครเขาถามว่าผู้ชายคนนี้ใคร
แล้วมึงใครเนี่ย
ลูกค้าไง
ยังไม่โดน
ยังไม่โดน
ยังไม่โดนใช่ไหม
ยังไม่โดนก็ โอเคเอาต่อมี่ เหลือเวลากี่นาทีเหลือเวลากี่ขายกระทะใช่ไหมคะอ๋อใช่ครับขายกระทะขายกระทะแต่วันนี้ไม่ได้มาขายกระทะ
เดี๋ยวมีกระทะมีอยู่
มีเหรอพ่อให้เหรอ
มี
จริงเหรอ
ขายให้
นี่ เดี๋ยวปัก
แล้ว
ไหว้พระถ้ามึงไงเชี่ย วันนี้มีไปไหนไปไลฟ์ไหนต่อไหม
เดี๋ยวมีวันนี้ไม่มีพ่อวันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปขอนแก่นแล้ว
ไปไลฟ์ที่นู่นเหรอ
ไปงานศพ
อ๋อเฮ้ย เขาเรียกว่า
ไม่ได้
งานดำ
งานตุยงานตุย
งานดำ
งานขาวดำ
โทษครับโทษครับโอเค งานดำงานดำ I love TikTok
ใช่
application number one in the world
นี่
พูดเลยลูก
and you know 감사합니다
เรียกคนละประเทศด้วย ของเขาจีน กูชอบตรงนี้
อ่ะพูดเลยน้อง
ตะกร้าได้เลยนะคะทุกคนมีหลายสูตรมากเลยนะคะ
โอเคโอเค
ตัวนี้ที่ถืออยู่จะเป็นตัวกูตานะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตร best seller ที่ขายดีที่สุดด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวสตรอเบอรี่นะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นคู่นี้จะกินด้วยกันดีมากเลยนะคะ เป็นตัวแรกนะคะตัวนี้จะเป็นรสชาติปกติที่เคยขายมานานแล้วนะคะ แล้วก็ขายดีแล้วก็เลยเอาอีกตัวหนึ่งมาสำหรับคน
ไม่ใครแย่งมึงพูดนะน้อง ช้าๆก็ได้เออ
ไม่แม่ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวน้องมาแรป
ไม่ได้เร่งเวลาด้วยนะ
อ่ะพี่ขอแบบ
ช่วยหนูพูดไป
พี่ขอแบบ feel เนิบๆได้ไหม
ลอง
เอาแบบเนิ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 บพี่ขอเนิบ
ลด speed หน่อยลด speed หน่อย
เนิบเนิบ
นี้นะคะ เป็นตัวใหม่นะ
มึงก็ยืดไป เอาพอดีพอดีดิ
เป็นตัวใหม่นะคะ เป็นสูตรน้ำตาลนะคะ ใครที่แบบว่าอยากดูแลตัวเองแต่ว่าไม่อยากแบบมีปัญหาเรื่องน้ำตาลก็กดเป็นตัวใหม่ได้เลยนะคะคอลลาเจนที่ไม่เติมน้ำตาลแล้วก็เป็นตัววิตามินซีที่ไม่เติมน้ำตาลนะคะ เป็นตัวใหม่ของเปชรอเลย
นี่เยี่ยปล่อยหน่อยเร็วอีกแล้ว
ปล่อยหน่อย ไม่ก็คือคันเร่งไงปล่อยเบรกปล่อยเบรก
กดได้เลยนะคะ พี่เดี๋ยวจะโดนพี่เป๊กว่าไปมากกว่านี้นะคะ กดกันได้เลยนะคะ ทุกคนตอนนี้โปรดีทุกอันเลยนะคะสำหรับเปชรอนะคะ ตัว3แถม3จะคุ้มสุดนะคะทุกคนมันเก็บไว้กินได้ยาวๆเลยนะคะ กินวันละ2 gummy ต่อ1สูตรแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากแบบ boost ให้ตัวเองก็คือกินได้มากกว่านั้นนะคะ ไม่จำกัดจำนวนการกินนะคะ
กินยังไงกินยังไง
กินวันละ2 gummy ค่ะกินตอนไหนก็ได้ แต่ว่าแนะนำให้กินตอนท้องว่างนะคะ
เก็บไว้ที่ไหน เก็บไว้ที่ไหน
เก็บในที่ที่มันแบบไม่ร้อนนะคะ มันจะได้ไม่ละลายนะคะ เพราะมันเป็นตัว gummy นะคะ แล้วก็มีตัวเคลือบน้ำตาลไปด้วย
เอาไว้ในรถได้ไหม
โอ้โหเหงาเลย
ก็เขาบอกว่าไม่ให้เก็บที่รถ
น่าจะรวมตัวกันเลย
ว่าไอ้เหี้ย
กลายเป็นหนึ่งชิ้น
เอาไว้ในห้องประชุมได้ไหม
ได้ ผมเคยไว้ในรถอีกนะ
ก็กลายเป็น
รวมเป็นหนึ่งเดียวเลยอ่ะชอบความสามัคคี
ทานได้
ทานได้เลย
มุสลิมทานได้อิสลามทานได้
รสชาติเลย
นะครับ โอเคขาย
ตอนนี้ลงในตะกร้าเยอะนะคะ
กดชำระกันด้วยนะคะทุกคน
กดชำระด้วยนะครับ อย่ากดใส่ตะกร้าอย่างเดียวนะ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะตั้งอยู่ข้างหน้านี่แหละ คุณก็จะไม่ได้
ส่งฟรีสิ
ส่งฟรีด้วยนะคะ แล้วก็มีเก็บปลายทางด้วยนะคะ
ส่งฟรี แต่ว่าไม่ฟรีก็คือต้องจ่าย390
ไม่กูจะบอกว่าที่หลังไม่ต้องกระซิบหรอก
<laughs>
ถามเลยอ่ะต่อพี่
อันนี้รสอะไรเนี่ย
อัน
สีส้ม
นี้รสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อันนี้รสองุ่น
อ๋อ
ชอบอันเนี้ย ขอให้กินกี่เม็ดนะ
2 เม็ด
บ้าบอ
พี่แอนดูกินไปเท่าไหร่แล้ว
20
กูนี่รอจะถุงเลยเนี่ย
เทให้
มันอร่อยมันหยุดไม่ได้จริงวางไว้คือวางไว้แบบเวลาแบบประชุมกันหรือ
อ่ะเทให้
แต่ละตัวเขาถามว่าแต่ละตัวช่วยเรื่องอะไร
ว่าเวลาแบบ นั่งคุยอะไรกันเงี้ย
แต่ละตัวช่วยเรื่องอะไรตัวกูต้าค่ะมันก็จะเป็นใครที่แบบว่าอยากผิวแบบหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้เป็นตัวกูต้าได้เลยนะคะ
น้องกินตูตาทั้งวันใช่ไหม
กูต้าค่ะตัวนี้หนูกินเยอะที่สุดใช่กินหนูกินวันละ10 เม็ดเลย
ที่ออฟฟิศมีให้กิน ดูขาวทุกคนเลยเห็นไหมนี่
ใช่ ตัวนี้ก็คือกินเพื่อแบบว่าความ
ผมไม่ขาวคนเดียว ไม่ค่อยได้กิน
พูดไม่ได้
เอาเหรอ
ตัวนี้กินเพื่อแบบว่าปรับเป็นหลอดไฟนะคะทุกคนก็เป็นตัวนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอยากกินทุกวันก็เป็นวิตามินซีได้เลยค่ะตัวนี้ก็คือเหมือนแบบภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะแล้วก็คอลลาเจนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องผมผิวเล็บนะคะใครที่แบบว่าอยากกินแบบอันเดียวแต่ว่าได้หลายเรื่องก็เป็นคอลลาเจนได้เลยนะคะ
ขออาว
อืม
โอเค
กดได้เลยนะคะทุกคนตอนนี้มี2โปรนะเราเอามา2โปรก็คือ3แถม3นะคะแล้วก็ตัว2ซองนะคะถ้าเป็นตัว2ซองเนี่ยจะต้องเป็นรสชาติเดียวกันนะคะราคา390 บาทแต่ถ้าเกิดเป็น3แถม3ก็จะเป็น2รสชาติ
ถ้าปล่อยให้พูดนะไม่หยุดหรอก
3 รสชาติแถม3ซอง1รสชาติแถม3 ซอง1 รสชาติ
อืม กูได้ ดิฟวิตามินไปเนี่ยกูว่า กูดับตับไหมเลยเนี่ย
ลูกค้ากดได้370 บาท
โอ้โห
370 บาทตอนนี้ราคา370 บาทแสดงว่าได้โค้ดต้นชั่วโมงไหมไม่ต้นชั่วโมงละ370 บาทนะครับ
แล้วก็ราคานี้ส่งฟรีนะคะแล้วก็เก็บปลายทางได้ด้วยนะคะกดได้เลยนะทุกคน
ถ้ายังไม่เคยทานแนะนำรสไหนคะ
ถ้ายังไม่เคยทานแนะนำเป็นตัว best seller ค่ะจะเป็นตัวกูต้ารสลิ้นจี่พีชนะคะแล้วก็ตัวสตรอเบอรี่ที่เป็นคอลลาเจนค่ะจะเป็นสูตรดั้งเดิมของเรานะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบความหวานก็ไปเป็นสูตรใหม่ได้เลยค่ะเป็นองุ่นเคียวโฮแล้วก็ตัว
ฮอตแล้วฮอตแล้ว ทำไม
ส้ม
ส้มยูสุใช่
ปิดไอ้ฮูดหน่อยดิ
ส้มยูสุกับตัวองุ่นนะคะจะเป็นตัวสูตรใหม่ถ้าเกิดใครไม่ชอบน้ำตาล
โอเคครับ
แต่สาวๆที่ออฟฟิศเราชอบกินตัวกูต้า
กูต้า
พี่เป๊กต้องซื้อให้สาวๆที่ออฟฟิศพี่เป๊กบ้างแหละ
ใช่ไหมอ่ะ
มีอยู่ที่ออฟฟิศมีอยู่ บ้านนู้น นะพ่อ
แบบออฟฟิศพี่
กินหมดแล้ว
ดำทุกคนเลย
เอา ขออาวอ
แอดมินปิดเลย
เอาเร็วๆ
อ๋อกดได้เลยนะคะ ฟังที่คุย
กำลังเพลินกำลังเพลิน
กดได้เลยนะคะทุกคนก่อนที่จะหมดเวลานะคะหนู
พี่ขอแก้ม
น่าจะใกล้ลงแล้วแหละทุกคนเพราะว่าไลฟ์มาตั้งนานแล้วนะคะ
อืม
กดได้เลยนะทุกคนมี2ตะกร้านะคะทุกคนเป็น2ซอง1ตะกร้า390 บาทแล้วก็ตัวที่เป็น3แถม3นะคะ1,199 บาทนะคะแต่ว่าจะมีโค้ดของแต่ละเครื่องต่างกันนะคะลองกดดูก่อนได้เลยค่ะราคาก็จะถูกกว่าที่หนูแจ้งไปนะคะทุกคน
อือฮึ
ส่งฟรีแล้วก็เก็บปลายทางด้วย
คือไม่ได้มีแค่คอลลาเจนมีคอลลาเจนมีวิตามินซีมีไบโอติน
มา เดี๋ยวทำอาหารเรียกแขกเลยดีกว่าเดี๋ยวลอง
นะครับ 100% มีอะไรอีก
จริงๆทุกซองอ่ะมันจะมีวิตามินซีอยู่ด้วยเกือบทั้งหมดเลยค่ะทั้งหมดเราให้วิตามินซีไปด้วยก็คือต่อให้กินหนึ่งอย่างอย่างน้อยก็จะต้องได้วิตามินซีพ่วงไปอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือกดได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยาก
เตรียมเลยเตรียมเลย
แล้วก็เติม
ได้แบบหลายๆอย่าง
ไล
cooking เหรอ
หลายๆอัน
โปวิซีเข้าไปอีก
cooking เหรอ
ใช่ก็เป็นตัวคอลลาเจนได้เลยนะคะ
หนูแช่เย็นไปก่อน เดี๋ยวเสีย
กดได้เลยนะคะทุกคน
บอกว่าเงียบมากเลยสงสัยก็อยากใช้กระทะ
ไม่ฟังแล้วเพลินฟังแล้วเพลิน
ฟังแล้วเพลิน
ฟังแล้วเพลิน
เออทำไมมันถึงมันแบบว่า
เงียบๆเนาะมันไม่หิวเท้าเนาะ
เดี๋ยว ขอเติม แบบรุนแรงขั้นรุนแรงหน่อย
อันไหน
เติมขั้นรุนแรง
ขอเพลงหน่อยขอเพลงอ่ะขอ พักฟังเพลงสักแป๊บหนึ่ง
พักขายแป๊บนึง
ฟังเพลงหน่อยฟังเพลงหน่อย
ของน้องอันนี้ได้330
พักละพัก
เดียวกัน
ใช่ไหม
พักขายก่อน
คนก็ร่วง
คนร่วง
งั้นหนูจะใส่ตะกร้าไว้เลยไหม
ให้ผมเตรียมกระทะไหม
อะไรนะ
เอาไหม
มีกูต้าไหมคะขาดดนตรี
คนไทยจะชอบไหม
ดนตรี
เอาเรากดเบาไป
เป้า
เอาพี่ไปขายกระทะ ได้เยอะเลย
บูทหน่อยบูทหน่อย
โอ้อันนี้ครั้งที่แล้วที่กินใช่ไหม perfect เลยใช่ปะ ผมกิน
อ๋อยังไม่ได้ขายนั่นเลยนี่ ครึ่งปั่น
พี่เอามาปะ
นี่ไง
อ๋อโอเค
ก็พ่อลงกลางทางมาแล้ว
อ๋อใช่ใช่ วันนั้นทำไมนะสะดุดอะไรทุกอย่าง
ฟุตบอล ไทยไง เราก็เลยลงเลย
ถ้าวันนี้พ่อเติมวิตามินเกินอีกลูกค้าต้องมาใหม่นะ
เออ
ไม่เกินหรอกไม่เกินดูแล้วดู
เฮ้ยเดี๋ยวเตรียมกระทะมา
เนี่ยเดี๋ยวเตรียมให้เดี๋ยวผมเตรียมที่ให้ <coughs> สักครู่
นี่อันนี้ขั้น รุนแรงยังดิน
กิน
ขั้นรุนแรงยัง
ยังไม่สุดยังไม่ซุปเปอร์
บอกซุปเปอร์เดี๋ยวมันจะได้ไม่นิ่ง
ที่ไหน เพลงนี้
ไม่ไรพ่อ
มาสละจ๋า ได้เลยครับ
ไม่
ผมบอก
เท่าไหร่
เดี๋ยวพี่ง่วงไง
ใช่แต่พี่เป็นคนชอบเกมมี่ฮะ ว่า
พ่อไลฟ์อีกทีวันไหน
ไม่รู้เลยวันไหน นี่ล่ะพี่ไลฟ์ทีวันไหน
วัน
แบบไม่ถ้าเกิดธัญญาก็อีกไม่กี่วัน
กับพี่ย่า
ของพี่ย่ามีรัวๆเลยผม
22 24
22 24 27
ของพี่เป็น
ธันวาก็เยอะ จองไว้เยอะเลยเมื่อวาน พี่ปอมา ขายลังนก199
อ๋อไอปอ
ไม่ได้เลยลูกได้เลย
คนต้องตีนดี
เอาเตามาเตาอยู่ไหน
ขายอันละ30 บาท
ขายได้ไงนะ
มันจองไลฟ์7 ครั้งติดต่อกันเลยเนี่ย
ช้า
จองแล้ว
ไม่คนคิงถูกต้องแต่เตาอยู่ไหนโอ้ยเป็นรอยแล้ว
มีลูกค้าอันนี้ใหม่นะคะใช่ไหม
รอยหมดแล้ว
เออ
เอานู้นเอานู้น
ใช่จริงๆพี่ต้องขึ้นมาไลฟ์ขายด้วยนะ แล้วของธัญญาพรุ่งนี้20ของพี่20ของเขา20อยู่ไหนอะ
เอาแก๊สตรงเนี้ย
<coughs>
พ่อคะอย่าทำรุนแรง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผัดนี่ก็ได้ไม่ต้องใช้เตานั้นหรอก เก็บดี
ทำตัวดีใช่ไหม
น้องๆเอาอย่างอื่นกันไหม
นี่ไง
ไม่
ถึงก้าวสักที่ไหน
คนละเป๊กกันเมื่อกี้นี้
อ๋อ
เพลงนี้ มาสละ
เฮ้ยโอ้โห แมนโดนี่มาลองเม็ดหน่อย
นี่ไง
เรียบร้อยผมโดนไปแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวธัญญาถามกูต้องไปเอาใครเนี่ย
ไม่สิ
มิลาลีเพลงหนึ่ง นี่เม็ดนึงเหรอซองเม็ดนึงเหรอ
10 หนึ่งกล่องมี
พี่เคยไปขายเลยนะ ที่รายการพี่
บิลลี่พี่
ใช่ไหม
ใช่ก็วันนั้นกินแล้วพี่ธัญญาถามว่าเอาไป
มีตะกร้าเดียวเหรอ
เอาไปใช้
วันนั้นใช้ธัญญาได้ยังไม่มีปัญหา อันนี้ซองละเม็ดเลยเหรอ
1 เม็ด
โอ้โห
1 ซอง 1 เม็ด
ถ้าพ่อจะต้องใช้การอ่ะก็2จัดเนี่ย2
ไม่พี่รู้เลยเนี่ยกินเข้าไปเนี่ย พี่กำลังจะออกนะอย่าหาว่ามันซ้ำกันนะหรือเราจะหุ้นกัน
ก็วันนี้คุยกับภูมิ
เจดี
ที่กำลังทำเซนไบโอเทค
อ๋อ
ทีม นี่นะครับแมนโด ปลุกความแมน stand up กับแมนโด พ่อกินไปแล้ว
กินแล้ว กลายเป็น
กึกกึกเลยกระเด้ง
ห้วยโดห้วยโดห้วยโด
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
มีอะไรหรือเปล่า
พี่ไม่ได้
พี่แมนลองนะพี่แมน แมนโดไง
ของพี่ชื่อ
ใครล่ะ
แมนโด
ช่วยตัวเองได้น้อง ของพี่ชื่อเป็กโก้ จริง
เป็กโก้
สีสึกเหมือนกันด้วยไอ้ห่า
ไม่เป็นไรพ่อ
มึงรีบเอาเงินมาหุ้นก่อน
เอ็กกัน
เอ็กยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
เอาแล้ว
เอาละเริ่มมาแล้ว เอ๊ะทำไมหันไปหาผู้หญิงแถวนี้หลบตาหมดเลยวะ หันหน้าลงหมดเลยนะ มันเป็นไรอะน้อง
ต้องให้ลุงกินนะแต่ลุงบอกว่าไม่ต้องใช้แล้วลุงไหวอยู่
ลุงยังไหวอยู่
คนหายไปแล้ว
เอาสิ ต้องเรียกลุงมาต้องตามลุงมา
ไม่
คุณลุง
ว่าวันนี้พวกเราซึมซึม
ต่อเพลงแบบ ไม่ซึม
ดูเพลงมันซึม
ใช่เพลงมันซึมลูกเพลงแบบปลุกเร้าหน่อยแบบ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
เอาไว้จบเอาไว้จบ
ไม่จำ
เหมือนคอนเสิร์ตอ่ะไอคอนเสิร์ตอ่ะ บัวลอยบัวลอยอย่างเงี้ยร่างกายต้องการปะทะ
อันนี้มันกล่องหนึ่งเดี๋ยวก่อน
กล่องหนึ่งมี10 ซองพ่อหนึ่งกล่อง10 ซองปกติ999
โอ้โหก็ซองละ100
99สิ
99
แต่ว่า
บวกบาทยังไม่ได้เลย 1,900
<laughs> 999 999เหลือ690ก็เหลือ69
คุ้มนะ
ซองละ69
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาบอกให้ว่า มันโอเคไหม
วันนี้ต้องใช้นะพ่อทั้งนั้นนะ
ใช่ใครอ่ะ
เอา
เดี๋ยวพูดออกอากาศสิ
บอกว่าแฟนกินอยู่ค่ะ
แฟนกินอยู่
แล้วเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างไหนเล่าสิ ไหนลองเล่าสิ
สัมภาษณ์สิสัมภาษณ์สิ
คนที่บอกว่าแฟนกินอยู่ลองเล่าสิ
แฟนกินอยู่
กินอยู่ครับนะมีผู้ชายกินอยู่ด้วย
เป็นไงคุณออฟไทเกอร์
เด็กกินอยู่
ฮะ
เฮ้ย
ไม่มันบำรุงด้วย
เอานี้นะ
คือมันทำจากหอยนางรมนำเข้าจากญี่ปุ่น